กับทางด้านของจังหวัดสุโขทัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะท่านก็เป็นประธานในพิธีมอบเงินทุนพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่ห้องประชุมพระราชพฤทธาจารย์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1นะคะนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านเป็นประธานในพิธีมอบเงินทุนพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนเงิน 331,100 บาทที่ส่งให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาสุโขทัยเขต1และเขต2รวม7แห่งด้วยกัน7แห่งนี้เป็น7แห่งนะคะที่ให้การ มีการให้ความพร้อมในการเปลี่ยนโรงเรียนสถานศึกษาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลสนามในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็เป็นให้การช่วยเหลือในเรื่องของการชำระค่าสาธารณูปโภคและก็ค่าใช้จ่ายซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้คืนสภาพเดิมเพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยหรือสถานที่กักตัวแล้วเสร็จค่ะ
ค่ะ ได้แก่โรงเรียนบ้านหนองสองตอนนะคะ โรงเรียนบ้านค่อยสองนางค่ะ โรงเรียนวัดวังใหญ่ โรงเรียนวัดบ้านกุ โรงเรียนสามัคคีวิทยา โรงเรียนบ้านสุเม่น และโรงเรียนบ้านแสงสว่างนะคะ ที่ให้ความร่วมมือปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม 1 แห่งจำนวน 10 เตียงนะคะ ศูนย์พักคอย 1 แห่งจำนวน 25 เตียง และเป็นสถานที่กักตัว 5 แห่งจำนวน 145 เตียงนะคะ รวมทั้งสิ้น 180 เตียงค่ะ ให้แก่ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ เป็นการช่วยแบ่งเบาภารกิจของโรงพยาบาลหลักค่ะ และก็สามารถช่วยชีวิตผู้คนได้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ให้ผ่านสภาวะวิกฤตได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้นะคะ ความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะที่พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระมหากรุณาธิคุณห่วงใยพสกนิกรชาวไทยค่ะ